จับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นสวยแล้ว เวลาวางก็วางเรียงลำดับไปนะคะ นี่จับขึ้นมาแบบนี้ จับแบบนี้นะคะ จับแล้วก็ม้วนหางค่ะ ม้วนหางสิลูก ม้วนอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางอย่างนี้ ได้ลำดับไป จับมาแบบนี้ ม้วนหางสิลูก แค่นี้ ก็วางนางเรียงไป จับมาแบบนี้ นี่ก็ได้ ม้วนหางน้องเข้าไปค่ะ แล้วก็เรียง อันนี้จำคุณแม่มานะคะ เคยเห็นคุณแม่ทำสมัยเป็นเด็ก แต่ไม่เคยได้ทำเองค่ะ ก็จำแล้วก็คิดแล้วก็ไปทำค่ะ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้อยู่ กินได้กินได้ใช้ไม่ได้
อันนี้ใช้ข้าวปุ้นกี่ถุงคะ
3 ถุงค่ะ
3ถุงต้มออกมาได้3 กิโลใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ เพราะอันนี้
ถุงละครึ่งโลดีคะ
น่าจะถุงละครึ่งโลค่ะ พอมันเส้นสั้นๆนะคะ เราก็จับเป็นอย่างนี้ก็ได้ จะเป็นวงกลม เคยมีคน request บอกว่าลองทำเป็นวงกลมซิ อะไรประมาณนี้ก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวพอนางแห้ง นางก็ ถ้าไม่พอเราก็สามารถต้มใหม่ได้นะคะ ต้มเพิ่มใหม่ได้ ตอนนี้ น้ำมันหมดเอ้ย ขนมจีนเหลือน้อยแล้ว ต้องเทน้ำทิ้งเพื่อที่จะเก็บขนมจีนมาทำไอ้นี่
ค่ะงั้นเก็บแค่นี้นะคะ
ค่ะ อันนี้น้ำไม่ร้อนแล้ว มันเป็นแป้งมันสามารถเทให้ความชุ่มชื้นกับต้นกล้วยได้
วันนี้ลุงขวัญทำน้ำยาขนมจีนให้กินนะคะ น้ำยาป่าค่ะ น่ากินไหม
น้าผลินก็ทำ
งามแงะเลยค่ะ น้ำยาขนมจีนลุงขวัญ ลุงขวัญใช้ปลาอะไรคะ
ปลากระป๋องทูน่าซีเล็คครับ
ทูน่าซีเล็กนะคะ
สูตรเดิมลุงขวัญครับ
น่ากินไหมคะ มีผัก ผักค่ะ มากินขนมจีนค่ะ น่ากินเนาะ
โอ้ยกลิ่นหอมยวนใจเหลือเกิน